สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2025 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนควรรับรู้ว่าการให้ในพันธสัญญาใหม่ คือเรื่องของความยินดี ความเต็มใจ ความสมัครใจ ไม่ใช่การบังคับ ในจดหมายของเปาโล เปโตร ยากอบ และยอห์น ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่กล่าวถึงหรือสอนการถวายสิบลดสำหรับคริสเตียนเลย แต่สิ่งที่เราเห็นแทนคืออะไร เราเห็นว่าเปาโลสอนว่าในพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 7 ได้บอกว่า ให้ตามใจสมัคร ไม่ใช่ด้วยการบังคับ เพราะพระเจ้าทรงรักผู้ให้ด้วยใจยินดี ดังนั้นการถวายการให้ในพันธสัญญาใหม่ คือเรื่องของความยินดี ความเต็มใจ ความสมัครใจ ไม่ใช่การบังคับ และเมื่อเปาโลสอนว่าอย่าให้ด้วยความฝืนใจ เพราะในพระเยซูคริสต์เราเป็นอิสระจากกฎธรรมบัญญัติแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องจริง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าอาจารย์เปาโลสอนให้เรานั่งกอดกระเป๋าสตางค์และพูดว่า ฉันเป็นคริสเตียน อาศัยอยู่ในพระคริสต์ อยู่ใต้พระคุณ ไม่ได้อยู่ใต้กฎ ฉันเป็นอิสระจากกฎแล้ว ฉันไม่ต้องให้สักบาทก็ได้ ซึ่งเป็นจริงตามถ้อยคำพระเจ้า แต่ไม่ใช่ความปรารถนาจากใจที่พระเจ้าประทานให้เรา เพราะพระองค์ประทานใจใหม่ให้เราแล้ว และใจใหม่นี้คือใจที่กว้างขวาง ใจที่เต็มล้นไปด้วยความรัก คือการให้ ต้องการสนับสนุนงานของพระกิตติคุณและพันธกิจในขอบเขตที่พระเจ้ามอบหมายให้เราแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นเมื่อเราหยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมา ก็อย่าคิดว่าต้องถวายตามเปอร์เซ็นต์บังคับที่ตายตัว แต่ให้เราคิดว่าการให้ของเราก็เหมือนการดำเนินชีวิตคริสเตียนทั้งหมด คือชีวิตที่อยู่ในพระคุณและการนำของพระวิญญาณที่สถิตอยู่ภายใน แล้วพระพรจากการถวายจากการให้คืออะไร จริงๆแล้วพระพรมีอยู่สองด้าน 1. ความยินดีในใจ พระเจ้าทรงรักผู้ให้ด้วยใจยินดี ดังนั้นความชื่นบานในการให้คือพระพรที่แท้จริง 2. ผลที่เกิดขึ้นจากพันธกิจในการประกาศข่าวดีของพระเยซูคริสต์ ไม่ว่าคุณถวาย 100 บาท 1,000 บาท หรือ 1 ล้านบาท คุณก็จะเห็นผลจากการให้ที่แท้จริง คือการที่พระเจ้าทรงทำงานในชีวิตของผู้คนมากมาย ซึ่งจะทำให้เราตื่นเต้นยินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการงานที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้ทำท่ามกลางผู้คนบนโลกใบนี้ ดังนั้นการให้ไม่ใช่เพื่อจะได้กลับคืน อย่างที่บางคนสอนว่า ถวายแล้วพระเจ้าต้องให้กลับคืนมาเพิ่ม ความคิดนั้นทำให้พระเจ้ากลายเป็นตู้สล็อตที่เราใส่เหรียญเข้าไป ดึงคันโยก แล้วรอให้พระพรออกมา นั่นไม่ใช่สิ่งที่เปาโลสอนเลย เปาโลสอนว่าให้ด้วยใจสมัคร ไม่ใช่เพราะถูกกดดัน ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่ด้วยความยินดีจากใจ ถามว่าแล้วควรให้เท่าไหร่ สักกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ ไม่มีตัวเลขที่แน่นอน เพราะทุกคนได้รับการนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ภายในเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครล่อลวงท่านด้วยความเท็จอีกต่อไป ความจริงคือการให้ในพันธสัญญาใหม่ ไม่ใช่เรื่องกฎบังคับ แต่คือพระคุณ ไม่ใช่เพื่อให้เราได้รับวัตถุสิ่งของตอบแทน แต่เพื่อมีส่วนร่วมในการขยายพระกิตติคุณและเห็นชีวิตผู้คนถูกเปลี่ยนแปลงโดยพระเยซูคริสต์ พระเจ้าอวยพรครับ